โหด้วยเนี่ย อยู่ในหมดตี้อ่ะ
ซื้อรถใหม่ไม่ได้อะมันเป็นอะไรไม่รู้
แป้หมดเวลาแล้วขึ้นเรียนเถอะ
จำที่ครูบอกไม่ได้หรอทิ้งขยะลงในแม่น้ำโรงเรียนก็ออกสู่ทะเลได้นะ
ใช่ใช่ใช่ เก็บเลย แค่ขยะชิ้นเดียวเป็นมลพิษของทะเลและสัตว์น้ำเลยเหรอ
ใช่สิแค่ขยะชิ้นเดียวเนี่ยเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำได้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ตายแล้ว
นะครับสุดท้ายนี้นะครับให้นักเรียนจำไว้เสมอว่าประเทศไทยของเรานะครับติดใน 5 อันดับที่ทิ้งขยะลงสู่ทะเลนะครับดังนั้นนักเรียนลองไปดูด้านหลังครับอันนี้คือป่าโกงกางของพวกเรานะครับเป็นสถานที่สุดท้ายเลยที่จะคัดกรองขยะก่อนลงสู่แม่น้ำ สำหรับวันนี้มีใครอยากจะสอบถามอะไรบ้างครับ
มีครับแค่ขยะชิ้นเดียวเป็นมลพิษต่อทะเลและสัตว์น้ำเลยเหรอครับ
ใช่แล้วครับสำหรับแค่ขยะชิ้นเดียวเนี่ยถ้าพวกเราแต่ละคนเนี่ยทิ้งกันแค่คนละ1ชิ้นเนี่ยมันก็จะลงสู่ทะเลวันหนึ่งก็ตั้งหลายๆชิ้นนะครับดังนั้นให้พวกเราช่วยกันอนุรักษ์ทะเลโดยการไม่ทิ้งขยะนะครับ
ครับ เอ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไหมว่าโรงเรียนเรามีขยะเยอะแค่ไหน
โอเคไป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 
ไป
เห็นไหมว่าโรงเรียนของเราติดกับแม่น้ำและห่างกับทะเลเพียงนิดเดียวดังนั้นขยะจึงลงสู่ทะเลได้ง่ายมาก
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยจริงๆด้วยขยะด้านหลังเต็มเลย
ใช่ใช่ใช่ขยะเยอะมาก
เลยเฮ้ยงั้นเรามาเริ่มเก็บขยะกันเลยดีไหม
ได้เลย
เห็นไหมเพียงแค่เราลงมือทำเราก็ได้ขยะเยอะเลย งั้นวันหยุดนี้เราไปเก็บขยะก่อนที่ขยะจะลงสู่ทะเลกันดีกว่า
ได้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  เฮ้ยนี่ก็ถึงเวลาแล้วนะเมื่อไหร่เพื่อนจะมาสักทีอ่ะ
นั่นน่ะสิเมื่อไหร่จะมาสักที
เฮ้ยข้างในมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแล้ววันนี้เราจะไปเก็บขยะฟื้นฟูทะเลกันยังไง
ไปสิเดี๋ยวเราพาไป
สิ
นี่ไงวันนี้น้ำเป็นป่าชายเลนแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บขยะกันนะก่อนที่ขยะจะลงสู่ทะเลไปกันเลย
ไป
ดวงตาทะเล ยังมองเห็นความหวัง ทะเลที่ผุพัง ยังรอการลื้อฟื้น ตื่นเถิดเจ้ามนุษย์ หยุดการทำลาย มีขยะมากมาย อยู่ในสะดือทะเล เห็นปลาเจ้าหลากหลาย
นี่คือป่ากงกลางคือสถานที่เราจะมาเก็บขยะกันวันนี้
เห็นคล้ายๆถุงใสๆ
ก่อนที่ขยะจะลงสู่ทะเล
ปลากินเข้าไป
นี่เหรอขยะที่เราทิ้งกันเพียงคนละชิ้น
มันไม่ย่อย
มันจะเยอะแค่ไหนกันเชียว
ตายตาย ตายเกิดแล้วเกิดอีก
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าขยะจะเยอะแค่ไหนกันเชียว
ไปไปไป
ไม่มีวันสิ้นสุดก็เกิดปัญหา
โอ้ขยะเยอะมากเลย
แล้ววันเล่า
งั้นเรามาช่วยเก็บกันเถอะ
ได้
ไปได้
โอทะเลจ้า ช่างน่าสงสาร อีกแล้วอีกแล้วหยุดทิ้งลงมา มากมายหนักหนาปัญหาในทะเล
เป็นไงทุกคน เก็บขยะเหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่ก็สนุกดี งั้นเราไปดูจุดชมวิวกันไหม ไป ไปต่อ
เห็นปลาเจ้าหลากหลาย เห็นคล้ายๆถุงใสๆปลากินเข้าไป มันไม่ย่อยตายตายตาย เกิดแล้วเกิดอีก วัฏจักรมนุษย์
เห็นไหมเพียงแค่เราไม่ทิ้งขยะลงสู่ทะเล
ไม่มีวันสิ้นสุด ก็เกิดปัญ
ก็เหมือนกับการที่เราอนุรักษ์ทะเลและสัตว์น้ำให้อยู่กับเราตลอดไป
หา แล้ว
งั้นพวกเราทุกคนสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งขยะลงทะเลอีกต่อไปใช่ไหม
เย้
ช่างน่าสงสาร อีกแล้วอีกแล้วหยุดทิ้งลงมา มากมายหนักหนาปัญหาในทะเล